สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สมุทรสาครเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ตัวเมืองมหาชัยเลยค่ะ เอ่อ สถานที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตึกแถวนะคะ หรือว่าอาคารพาณิชย์ ซึ่งมีพื้นที่ที่สามารถใช้สอยได้เยอะมากๆเลย ตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่บริเวณถนนท่าปรงค่ะ อยู่บริเวณปากซอยหนึ่ง แล้วก็ปากซอยสามนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ อาคารพาณิชย์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าหน้ากว้างถึง สี่จุดห้า เมตร แล้วก็ลึกถึง ยี่สิบสี่จุดห้า เมตรเลยทีเดียว แปลว่าพื้นที่ใช้สอยแค่ชั้นแรกนะคะ ก็ถึง หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนั่นเองค่ะ อาคารนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ ชั้นครึ่งค่ะ ก็คือ สี่ ชั้นแล้วก็รวมชั้นลอยนะคะ เอ่อ ตรงนี้ต้องบอกว่าการคมนาคมอ่ะสะดวกง่ายมากๆเลย เพราะว่าทางด้านขวามือค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงออกจากตึกไปอะนะคะ ก็จะไปถนนเศรษฐกิจที่วิ่งเข้าสู่ทางอ้อมน้อยได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนถึงตึกนี้ค่ะ ก็จะเป็นถนนที่มุ่งสู่ถนนเอกชัยค่ะ เรียกว่าถนนนรราช เชื่อมกับถนนพระรามสองวิ่งเข้ามาแค่เพียง ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มาถึงด้านในนะคะ ด้านล่างก็จะปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ทางด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันค่ะ ว่ามีพื้นที่กว้างมากๆ คือทางด้านหลังอะนะคะ เขามีการเชื่อมทะลุนะคะ ทำให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ย เป็นตามแบบนี้ นี่พามาดู กว้างมากเลยอะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตร แล้วก็ตั้งแต่ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมค่ะ ไปจนสุดทางด้านซ้าย มีขนาดถึง สิบ เมตรเลยค่ะ ค่ะ ตามกันมานะคะ ที่ชั้นลอยค่ะ ชั้นลอยเนี่ยก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการปิดตรงนี้เอาไว้นะคะ สามารถใช้สอยได้เต็มที่ บันไดนะคะ เขาก็จะมีการติดกันลื่นแล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเสร็จค่ะ นะคะ ขึ้นมาถึงชั้นสามเนาะ ชั้นสามเนี่ย เขาก็จะมีตัวที่เป็นห้อง บริเวณนี้ให้นะคะ มีการทำห้องไว้เป็นห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้อง โอเค ถัดไปค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นสู่ชั้นที่สี่ค่ะ ก็มีห้องนอนเช็คเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแปลนเดียวกันนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นห้าของเราค่ะ ก็คือจะตีโล่งให้เลยนะคะ ก็สามารถมาปรับปรุงตามสไตล์ที่ทุกท่านชอบได้นะคะ ก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผนังนะคะ ทาสีขาวนะคะ แล้วก็ติดไฟให้ในทุกๆส่วนเลยค่ะ เรามาดูวิวกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ นี่ ที่เห็นด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นถนนท่าปรงค่ะ แล้วก็มองไปไกลๆนะคะ ผ่านตึกตรงนั้นไป เห็นไหมคะว่าเป็นเอ่อทางด่วนเนาะที่กำลังก่อสร้างอยู่ของพระรามสองนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบริเวณเศรษฐกิจนะคะ ของตัวเมืองมหาชัยเลยทีเดียว ซึ่งมีมูลค่าที่ดินค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เยื้องๆกับเราค่ะ ก็จะมีปั๊มเชลนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนอเวนิวเล็กๆที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะกระซิบบอกนะคะว่ามี option ให้เลือกค่ะสำหรับท่านที่อยากได้เพียงหนึ่งห้องสองห้องหรือสี่ห้องนะคะก็จิ้มได้เลยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นอาคารพาณิชย์ที่ติดกันถึงสี่ห้องแต่ถ้าใครนะคะงบน้อยหรืออยากได้ไซส์น่ารักน่ารักก็จิ้มเพียงหนึ่งห้องก็ได้ค่ะเราก็มีนำเสนอทุกท่านนะคะอย่างที่เห็นกันดังนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะใครนะคะที่สนใจนะคะก็พูดคุยกันได้นะคะก็ตาม contact ที่ให้ไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะพวกเรา Realistic Asset ค่ะอยากฝากขายทรัพย์ทำการตลาดออนไลน์ก็ทักพวกเรามาได้เลยค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ